เอ๊ะสิ่งที่เราเจอมันเกิดอะไรขึ้น เมื่อวานเราได้ยินข่าวร้ายว่า ตัวเมีย ได้เสียชีวิตแล้วแต่เราเห็นมันยังอยู่โอ้ดีใจมากเลยอ่ะ ผมอยากเห็นเขามีความสุขนะฮะอยู่เป็นคู่อยู่รอดปลอดภัยแบบนี้ ดีใจมากเลยฮะที่เห็นเขาอยู่เป็นคู่แบบนี้ โอ้ไม่คิดไม่ฝันเลย แต่ทำไมเมื่อวานได้ยินข่าวจากคุณลุงว่าตัวเมียเสียชีวิตก็ไม่รู้ โอ้ถือว่าผม ได้เจอข่าวดีนะครับวันนี้ โอ้เตชะบุญยังอยู่รอดปลอดภัย แสดงว่าผมต้องได้ยินอะไรมาคาดเคลื่อนแน่เลย จากคุณลุงท่านนั้น คุณลุงท่านนั้นอาจจะได้ข้อมูลมาคาดเคลื่อน ก็เลยทำให้ผมได้ยินข้อมูลจากคุณลุงคาดเคลื่อนอีกทีหนึ่ง ก็ดีแล้วครับมันยังมีชีวิตอยู่ผมก็ดีใจ ขออยู่แบบนี้ไปนานๆนะจะมาสังเกตพฤติกรรมความน่ารักต่อไปเรื่อยๆ น่ารักจริงๆชอบ แล้วก็มาตอนกลางคืน มันก็มาหลบฝนกันอยู่ตรงนี้นี่เอง อย่าเข้าใกล้มัน มันจะพุ่งเข้าหา มาหลบฝนกันอยู่ตรงนี้เอง เจ้าสองตัวนี้
รอแป๊บนึงนะคะ รอก่อนค่ะคุณคะดิฉันขอถ่ายรูปค่ะ
ไม่ต้องพุ่งมาหาหรอก เราไม่ได้ทำอะไร แซลมอนมายืนถ่ายรูปตรงนี้ดิลูก อย่าไปประจันหน้ามัน มันจะคิดว่าไปทำร้ายมัน เห็นนะ
เดี๋ยวหมดเลยนะ อุ้ยจิงจกด้วยหวัดดีหวัดดี เอาละนักเลงอีกแล้วอ่ะ
ถ่ายรูปไหมม่อน เนี่ยยืนแถวๆเนี้ยหลบๆมันหน่อย
ไม่เอากลัว
มาถ่ายรูปเฉยๆนะ ไม่ได้มาทำร้าย
มันบอกว่าไม่เชื่อ มันบอกว่าอยากชิมเท้าพ่อบอย ว่ารสชาติเป็นยังไง ไปดิ
อย่าไปยั่วมัน
บอกว่าดีหนูไม่ได้ยั่ว แล้วมันก็จะเดินมาหาพ่อแล้วก็จะชิมเท้าพ่อ เมื่อวานมันก็ชิมเท้าลุง
มันหลบฝนกันอยู่ตรงนี้เนาะเมื่อวานก็เห็นตัวเดียวคิดว่าตัวเมียไปแล้วยังอยู่ด้วยกัน อันนี้รู้สึกเราถ่ายระยะใกล้สุดแล้วนะ ไม่ได้มาทำอันตรายนะแค่มาถ่ายความน่ารักเฉยๆเอาตัวเมียมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ดูตัวเมียสิ นักเรียนเหมือนกันนะ ตัวเมียต้องเป็นกุลสตรีห้ามเป็นนักเลง
เห็นเมื่อก่อนมันมาซึมๆอยู่เลยเดี๋ยวนี้มันก็แข็งแรงขึ้นนะเนาะ
เธออยากลิ้มรสเท้าเราไหม เท้าเรามันไม่น่ากินหรอกมันเค็ม
อ่ะฝนตกวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมาเยี่ยมกันใหม่เดี๋ยวมัน จะอึดอัดนะแซลมอนเดี๋ยววันหลังมาเยี่ยมมันใหม่
โอเค
จะถ่ายรูปหน่อยไหม
เดี๋ยวอ่ะก็ได้
แซลมอนจะถ่ายรูปมันหน่อยไหม
ได้
จะถ่ายรูปกับมันเหรอ
ใช่
1 2 3แชะ1 2 3แชะ โอเคแซลมอนถ่ายรูปกับมันแล้ววันนี้เราลามันไปก่อนนะ
เล่นกับมันได้เลยสิ มันหมาเลย
รักษาตัวให้ดีเดี๋ยวมาหาใหม่ น่ารักจริงๆคู่นี้
บ๊ายบายไปนอนต่อเหอะไม่กวนแล้ว
วันนี้เรามาเยี่ยมมันตอนค่ำๆนะครับมันหลบอยู่ตรงนี้นี่เองตอนนี้ฝนตกด้วย มันอยู่กันเป็นคู่จริงๆนะคู่นี้ มาสังเกตดูมันหน่อยนะครับให้หายคิดถึง มันคงมาหลบฝนอยู่ตรงศาลาเนี่ยเนาะ ศาลานี้พอกำบังฝนมันได้ เจ้าห่านน้อยทั้งสองคนสองตัว รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะ เดี๋ยววันหน้าจะมาเยี่ยมใหม่ ไปแล้วนะ